ครับอาวุธที่ใช้ในการแสดงนั้นเป็นอาวุธจริงนะครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดครับผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย
ไทยเขาไม่ใส่เสื้อ
อันนั้นกัมพูชา พญาระแวกไม่ใส่เสื้อ
สองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือดกูจะเชื่อศัตรูมิรู้หนี ให้ลือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดินลูกหลานเหลนหลนภายหน้าจะได้มีพระสถาอาศัยอนาคตจะต้องเป็นประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ขอเสียงคนไทยร่วมกันโห่ดังๆให้กับอดีตราชศัตรูอีกสักครั้งค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าคนไทยไม่เคยจดจำคนขี้ขลาด
ยังเลยพ่อ
กูจะปกป้อง แผ่นดินไทย ให้ลูกหลานไทยทุกคน บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคนเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไปใครเห็นไอ้พวกละแวกอีกหนึ่งตัวไหมคะ สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่ง นับศพทหาร
อยู่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้ย โอ้ยไทย
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ นักแสดงเตรียมเคารพผู้ชมโดยรอบชักเท้าสู่ท่านั่งปฏิบัติ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเรามีอะไรจะบอกค่ะ
แต่ยังไม่ได้กลับเลย
นักแสดง